สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาดามเปิ้ลนะคะ มาอยู่ที่วัดมณีวงศ์นะคะ อ่าภายในบรรยากาศของวัดนะคะ ช่วงนี้ที่มาดามเปิ้ลมาอยู่นี้แดดร้อน แล้วก็ จะพาเข้าไปชมในตัววัดนะคะ ว่า นี่ค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นพญานาคนะคะ ท่านผู้ชม
จักรยานเออ อืมเออนั่นแหละ
นี่นะคะ ท่านผู้ชม มาดามเปิ้ลก็ นะคะ จะพาเข้า สองข้างทางนะคะ ที่จะเข้า ชม อันนี้ มาดามเปิ้ลพาชมนะคะ ที่วัดมณีวงศ์ก็
ถวายกับพระคุณเจ้าทางด้านหน้าได้เลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ถวายผ้าไตรชุดละร้อยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ มีหลายจุดนะคะ มีหลายจุดตอนนี้เดี๋ยวมาดามเปิ้ลให้ชม ให้ชมนะคะ จุดละแถว นี้ ท่านผู้ชมทางเข้า ทางเข้าถ้ำ ของวัดมณีวงศ์นะคะ วันนี้มาดามเปิ้ลพาชม อ่า วัดมณีวงศ์ค่ะ ทางเข้านะคะ เข้าถ้ำ
ครับเรียนพวกมาครอบครัวกันต่อจากการ
นี่ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนหรือมีพานเทียนในการ
ร้อยค่ะแต่เราต้องเทียนด้วยกันนะจ๊ะเพิ่มเทียนได้เพิ่มเทียนได้นี่ไงใส่เทียนไปแล้ว
นี่ค่ะ ครั้งหนึ่งมาดามเปิ้ลเคยมาแล้ว ตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้ได้ทาสีหรือว่าตกแต่งเป็น บางส่วนแล้วนะคะ มาดามเปิ้ลให้ชมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า จะสวยงามได้ขนาดนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดามเปิ้ลพาชมดูข้างในนะคะ อันนี้ ภายในถ้ำ สวยมากเลยค่ะ ความสวยดูสิคะ ระยิบระยับระยิบระยับเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสาแต่ละเสานะคะ วัดมณีวงศ์ค่ะ ให้ดูบรรยากาศภายในถ้ำนะคะ จะสวยงามมาก ก็ นี่ค่ะ มีหลายจุดนะคะ ท่านผู้ชม มีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จ แต่บางส่วนที่เสร็จแล้ว อันนี้ก็ จะเป็นพ่อปู่ค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระเศียร มีทั้งสีเงินแล้วก็สีทอง นะคะ เราก็ จะพาให้ชมหลวงพ่อ
ชื่อเท่าไหร่นะ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับเราอยู่นะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ เป็นรูปหลวงพ่อนะคะ ท่านน่ายิ้มมาก สาธุขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ หลวงพ่อค่ะ นี่เราจะให้ชมนะคะ แต่ละแต่ละแต่ละจุด นะคะ ก็จะมี จำลองพระเกจิแต่ละ อันนี้หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวย นั่นค่ะ ก็ ยังมี นี่หลวงพ่อโตนะคะ แล้วก็ อันนี้หลวงพ่อคูณเราค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะ จะมีหุ่นขี้ปั้น ขี้ผึ้ง <laughs> หุ่นขี้ผึ้งภายในวัดนะคะ อันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขอขอโทษทีค่ะ อืม ภายใน วัดมณีวงศ์นะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ นี่ค่ะ เป็นวัดมณีวงศ์นะคะ สาธุ สาธุ อันนี้ ถวายเงินถวายทองต่อพ่อปู่นะคะ
มาด้วยกันถวายด้วยกันได้เลยนะคะ เป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวนะคะ
อันนี้ในการถวาย อันนี้ถวายให้กับทางพ่อปู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางพวกใช่ค่ะถวายเป็นสมบัติให้พ่อปู่แม่ย่า
เป็นสมบัติเป็นเงินทองใช่ไหมคะพี่ ชุดละเท่าไหร่คะ
ชุดละร้อยเก้าสิบเก้า
ชุดละร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ท่านผู้ชมไม่แพงเลยค่ะ ถวาย ถวายทรัพย์ให้พ่อปู่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถวายทรัพย์ให้พ่อปู่นะคะ เพื่อเราจะได้มีทรัพย์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็พี่เขาปิดทองหลังพระนะคะ ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ นี่ อันนี้เป็นทรัพย์ เป็นทรัพย์ของพ่อปู่นะคะ เป็นทรัพย์พ่อปู่จ๋า ทรัพย์พ่อปู่เยอะมากเลยจ้า รวยนะคะ ขอให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยนะพ่อปู่นะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ดูสิคะ มาดามเปิ้ลอะ ถ่ายจนถ่ายไม่ถูกแล้วค่ะ สิคะ อันนี้ ก็จะมีประชาชน มาถวาย มาถวายทรัพย์ให้กับพ่อปู่ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จนะคะ ที่เห็นแสงแวบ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 นี่ก็บางส่วนที่ยังต้องทำอยู่ค่ะ อ่า ระหว่างสองทางทางที่เราเดิน ก็ จะมีพระ คอย เหมือนเราตักบาตรนะคะ หรือว่าบิณฑบาต หลวงพ่อจรัญ สาธุหลวงพ่อจ๋า นี่ค่ะ หลวงพ่อจรัญนะคะ หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญค่ะ จะมีบรรดา นี่ หลวงพ่อ หลวงปู่ กงมา
เรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับ
นะคะ
เดินเข้ามาแล้วนะครับขึ้นมาหาพระคุณเจ้านะครับ
นี่ค่ะ
ให้พระคุณเจ้าเคาะปะพรมน้ำมนต์รับด้ามมงคลคนละหนึ่งเส้นนะครับ
อันนี้
ปัจจัยใส่ตู้ได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ
หรือจะร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อรูปปั้นเกล็ดพญานาคนะครับหนึ่งรูปหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สวยมากค่ะ ขอบอกนะคะว่าสวยจริงๆค่ะ
จะได้รับเหรียญพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชคู่กับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับท่านจะมีเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ปลุกเสกเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
อ่ะ
ชื่อรุ่นส่งไปหาดงเศรษฐีนะครับ เชิญได้เลยนะครับสำหรับคลังสมบัติพ่อปู่นี่ครับตรงต้นนาเวียหน้าราคาได้เลยนะครับ
งั้นมาดามเปิ้ลขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ